ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
จ้อดูหลานพี่สิ
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสี
ลูกของลูกสาวอเล็กซ์อะ
โอ้น่ารักดีนี่นะ
ใช่ แต่ว่าสีตาไม่เหมือนพ่อกับแม่เลยอะ
โอ้ไม่มีทางเหมือนหรอกคนเรามันจะเหมือนกันได้ไงอ่ะ
เป็นพ่อลูกกันทำไมจะเหมือนกันไม่ได้อะ
ถึงจะเหมือนก็ไม่เหมือนมันต้องคล้ายๆเต็มที่ฝาแฝดเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเนี่ยดูดีๆยังไม่เหมือนกันเลยพี่ เพราะว่ามันเป็น DNA ไงมีคน
แล้วทำไมต้องตะโกนด้วยแล้วนั่งอยู่ใกล้กันแค่เนี้ยฉันไม่ได้หูหนวกนะ
คือคนเราเนี่ยมันมีรหัสอยู่ เนี่ยเข้าไปในเนื้อหนังมังสาเนี่ยมันมีรหัสลับอยู่มันไม่เหมือนกันหรอกเชื่อผมสิ
จ้อกับพี่ก็ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน ขนาดสีผิวยังไม่เหมือนเลยนั่นข้อหนึ่ง และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ เรื่องราวของ DNA ครับ ให้ตายยังไงนะครับ ก็ไม่เหมือนกันอันนี้เรื่องจริงๆเลย ไปดูนะครับเป็นเพราะอะไรครับเดี๋ยวมานะครับ
Did you know?
DNA เป็นชื่อย่อของสารพันธุกรรมครับมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่ากรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิกซึ่งพบในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชหรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างเชื้อราหรือแบคทีเรียเป็นต้น หน้าที่ของมันก็คือเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นๆไว้ซึ่งมีลักษณะที่ผสมผสานมาจากสิ่งมีชีวิตรุ่นก่อนๆคือ พ่อแม่และถูกถ่ายทอดต่อไปสู่รุ่นลูกได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด DNA ถูกสร้างขึ้นมาจากนิวคลีโอไทด์คล้ายสร้อยลูกปัด4ตัวด้วยกันครับคืออะดีนีนไทมีนไซโตซีนและกัวนีน หรือใช้ชื่อย่อสั้นๆว่า A T C G โดยที่ A จะเชื่อมกับ T และ C จะเชื่อมกับ G เจ้านิวคลีโอไทด์สองสายนี้จะต่อตัวกันเป็นสายยาวขนานกันในทิศตรงข้ามกัน เข้าคู่และพันกันเป็นเกลียวเวียนขวาคล้ายกับบันไดเวียนครับเรียกว่า Double Helix ยาวประมาณ 6 ฟุตหรือยาวกว่า 3,000 ล้านหน่วยเลยทีเดียว และ DNA นี้เองจะอยู่ในรูปโครโมโซมครับวางตัวอยู่ในส่วนนิวเคลียสภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตซึ่งมนุษย์เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 23 คู่หรือ 46 แท่ง และในแต่ละโครโมโซมนั้นจะมียีนส์มากมายเรียงต่อๆกันอยู่ข้างในเจ้ายีนส์นี้เองล่ะครับที่เป็นตัวกำหนดลักษณะทางพันธุกรรม Facebook รายการเลยนะเนี่ย
นั่นแหละ พี่รู้ว่าเธออ่านมาจากตรงนี้
แล้วมาขอแลกกับผมทำไมเมื่อกี้ผมก็อ่านหนังสือพิมพ์ดีๆ
ก็ของพี่อ่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อน และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็นำเรื่องเกี่ยวกับพันธุวิศวกรรมนะครับ มาปรับใช้กับเรื่องราวชีวิตประจำวันของเรา อย่างน้อยๆก็เรื่องของผักผลไม้ที่เราก็ได้ข่าวว่ามันก็เอามาปรับใช้นะ
จ้ะ
พืช GMO ต่างๆ เหล่านี้นะครับ
ไม่ต้องกิน
และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับวิทยาศาสตร์
แล้วพูดเบาๆได้ไหม
อันนี้บ้านผม
ไปก็ได้
<laughs> วิทยาศาสตร์และความรู้ยังคงค้นหาได้อย่างต่อไปเรื่อยๆนะครับ Did you know คุณรู้หรือไม่เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ Facebook YouTube อีเมลมี
สามาเยี่ยม
จดหมายมา แล้วก็ Did you know Show อย่าลืมนะครับ ทางช่อง 3 SD 28 วันอะไรนะ
วันเสาร์
วันเสาร์กี่โมงนะ
8:30 สามาเยี่ยมเธอมาไล่พี่ได้ไง
พิธีกรใหม่ด้วยใช่ไหมเห็นบอก ไม่เอาผมออกนะ <laughs> ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
Did you know?